เวทมนต์โบราณที่สาบสูญตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คำตัดสินของทีโดนั้นถูกต้อง มันแทบจะไม่มีความเป็นไปได้ที่การโจมตีทั่วไปจะทำอะไรเมอร์คิวเรียส การเคลื่อนไหวของมันราวกับป้อมปราการ เมอร์คิวเรียสไม่มีจุดอ่อนที่แน่นอน กลยุทธ์ที่จะรับมือกับมันได้ก็คือสำหรับจอมเวทผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น นี่ก็หมายความว่าพวกทีโอดอร์กำลังได้เปรียบอยู่อย่างนั้นหรือ มูจักได้พูดขึ้น มีเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่จัดการกับสัตว์ประหลาดนี้ได้ ซิลเวียก็คิดเช่นเดียวกับมูจัก วิลเลียมได้กล่าวด้วยความมั่นใจ พวกเราจะไปด้วย
พวกเราจะไปด้วย
ทั้งสามคนต่างคัดค้านความคิดเห็นของเวโรนิกาและทีโอดอร์ จอมเวทขั้นที่แปดและจอมเวทขั้นที่เจ็ดนั้น สามารถที่จะวาดผ่านได้ทั่วทั้งทวีป แต่ทว่าพลังของสัตว์ประหลาดตัวนี้มันเกินมาตรฐานของสัตว์ประหลาดทั่วไป เนื่องจากเวโรนิกาไม่สามารถใช้เวทไฟในการต่อสู้ได้ พลังของเธอจึงลดไปครึ่งหนึ่ง พวกเขาทั้งสามคนจะปล่อยให้ทั้งสองคนไปต่อสู้ในสถานการณ์เช่นนี้ได้ยังไง มันทำให้ทั้งสามคนไม่เชื่อมั่นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น มีเพียงแค่พาล่าเท่านั้นที่ยอมรับในการตัดสินใจของทั้งสอง พาล่าได้พูดขึ้นมาว่า
นั่นเป็นการตัดสินใจที่ดี
พาล่านั้นไม่สนปฏิกิริยาของคนในกลุ่ม เธอได้พูดอย่างไม่แยแส
เมอร์คิวเรียสจะคำนวณลำดับความสำคัญในการกระทำของมันตามจำนวนมานาของเป้าหมาย ความหนาแน่นของจอมเวทขั้นเจ็ดและสูงกว่านั้นจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นั่นหมายความว่ามันจะโจมตีพวกเขาด้วยความสำคัญระดับสูงสุด
พวกเขาไม่สามารถแอบผ่านไปได้เช่นรอยโพแลนด์
หากความสนใจนั้นอยู่ที่กลุ่มแอนดาสล่ะ
เพื่อตอบสนองต่อคำถามเหล่านั้น พาลาจึงได้ชี้ออกไปอย่างใจเย็น
ดูซะ ทุกคนตายหมดแล้ว
ภาพที่ตรงหน้ามันเหมือนกับที่เธอพูด แรงสั่นสะเทือนได้หยุดลงแล้ว และอัศวินแห่งเงาทุกคนต่างแปรเปลี่ยนกลายเป็นกองเลือด ทุกคนต่างเป็นผู้ใช้ออร่าระดับสูง แต่นั่นก็ไม่เพียงพอที่จะรับมือกับมรดกจากยุคโบราณกาล นี่ไม่สามารถเรียกได้ว่าการต่อสู้ พวกเขาถูกฆ่าล้างและสังหารอยู่ฝ่ายเดียว นอกจากนี้เมอร์คิวเรียสยังเลื้อยไปรอบๆขณะที่บ่นเกี่ยวกับการปล่อยลอยโพแลนให้พลาดไป ดูเหมือนมันกำลังมองหาเป้าหมายใหม่ และด้วยบรรยากาศเช่นนี้ มันดูเหมือนว่าทุกคนจะเริ่มเชื่อแล้ว จากนั้นพาลาก็แอบพูดคุยกับทีโอดอร์
หัวหน้า มานี่เดี๋ยวสิ
เขาได้เดินเข้ามาใกล้กับเธอ จากนั้นพาล่าก็ขยับปากไปใกล้ๆหูของเขา
ไม่ต้องเป็นห่วงไป ฉันรู้วิธีที่จะเข้าไปข้างใน แต่ไอ้สารเลวนั่นกล้าที่จะทำลายเข้าไป ฉันมั่นใจว่ามันจะไม่ได้ออกมาแบบมีชีวิต
หมายถึงกับดักอย่างนั้นเหรอ ทีโอดอร์ตระหนักถึงความหมายของเธอในทันที และพาลาก็ตอบกลับด้วยการพยักหน้า พร้อมกับส่งรอยยิ้มที่ดูเย็นชา สำหรับเวทมนต์โบราณที่สาบสูญแล้ว ผู้สร้างของพวกมันคือพระเจ้า พระเจ้าที่ควรที่จะเคารพ หากมีสิ่งใดที่ทำให้พระเจ้าต้องแปดเปื้อน และก้าวล่วงไปในสถานที่ที่พระเจ้าได้สร้างขึ้น นั่นถือเป็นการดูหมิ่นอย่างซึ่งหน้า มันทำให้พาลาถึงกับของขึ้น
ด้วยสิทธิพิเศษของฉัน ฉันไม่สามารถหยุดเมอร์คิวเรียสได้ แต่ฉันสามารถควบคุมระบบรักษาความปลอดภัยในห้องทดลองได้ ฉันจะเข้าไปแล้วจับกุมเจ็ดเทพดาบตัวนั้นซะ
ทีโอดอร์รู้สึกสงสารลอยโพแลนด์ผู้ที่ทำให้เวทมนต์โบราณที่สาบสูญกลายเป็นศัตรูกับเขาอย่างถาวร จากนั้น พาลาก็ได้เอื้อมมือออกไปในมุมที่คนอื่นไม่สามารถมองเห็นได้ เธอได้ผลักบางสิ่งเข้าไปในกระเป๋ามิติของทีโอดอร์ นนี่มัน
มันคือศิลานักปราชญ์ นั่นมันเป็นสิ่งที่ฉันได้สัญญากับเธอไว้ ฉันหวังว่าเธอจะสามารถถือมันไว้ได้โดยไม่ใช้มัน แต่หากว่าเธอต้องการใช้มัน มันก็สามารถทำขึ้นมาได้อีก
ศิลานักปราชญ์ ทีโอดอร์พยักหน้าให้กับเธอ สัมผัสและยืนยันว่ามันคืออะไร ในตอนนี้เขากังวลว่าจะไม่มีวิธีจัดการกับเมอร์คิวเลียส แต่แล้วของขวัญที่เขาได้รับมา มันอาจทำให้เขาสามารถต่อกรกับเมอร์คิวเลียสได้ หลังจากที่พาลาพูดคุยกับทีโอดอร์เสร็จ เธอก็ขยับตัวออกห่างจากเขา แล้วจากนั้นเวโรนิกาผู้ที่เฝ้าดูพวกเขาทั้งสองคนด้วยดวงตาที่แปลกๆก็ได้พูดขึ้น
ตอนนี้เริ่มกันได้หรือยังล่ะ
และแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับเมอร์คิวเลียส เมอร์คิวเลียสเป็นสิ่งประดิษฐ์ผู้พิทักษ์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยไม่ตั้งใจ บางทีภูมิปัญญาของมันอาจจะเติบโตขึ้นหลังจากที่อาศัยอยู่ในโลกมาเป็นเวลานาน พาราเซลซัสนั้นไม่สามารถที่จะกลับมามีชีวิตได้ แต่เมอร์คิวเลียสในตอนนี้ มันกำลังโกรธเป็นอย่างมาก นั่นเป็นเพราะว่ามันได้ปล่อยให้ผู้บุกรุกได้หลบหนีไป ข้อความของระบบได้แจ้งเตือนขึ้น ความก้าวหน้าของภารกิจ เก้าสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ดวงตาของเมอร์คิวเลียสได้ปรากฏข้อมูลนี้ เนื่องจากว่าผู้สร้างพาราเซลซัสไม่ได้พิจารณาถึงอารมณ์ของเมอร์คิวเลียส ท่าทีของเมอร์คิวเลียสในตอนนี้ บ่งบอกถึงความขุ่นเคือง แม้ว่าตัวของมันจะมีอายุที่ยืนยาว แต่ความรู้สึกของมันนั้นยังเป็นเหมือนกับเด็กน้อย เมอร์คิวเลียสถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องมือที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวโดยพลการได้ เว้นเสียแต่ว่ามีใครบางคนมากระตุ้นมัน บางสิ่งที่รุนแรงได้กระทบที่หัวของเมอร์คิวเลียสอย่างฉับพลัน มันมีพลังที่รุนแรง ซึ่งสามารถระเบิดประหลอดได้หลายพันแกลลอน มันทำให้หัวของเมอร์คิวเลียสสะบัดไปมา เนื่องจากแรงสั่นสะเทือนของระเบิด อารมณ์ของมันในตอนนี้กำลังปะทุขึ้น การโจมตีครั้งแรกจากเป้าหมาย โดยการใช้พลังกระแทกเวทมนต์ขั้นที่เจ็ด ทางทิศใต้ของโบราณสถาน ดวงอาทิตย์กำลังตกอยู่ ด้วยผมสีแดงและเสื้อคลุมสีแดง เวโรนิการะเบิดพลังเวททั้งหมดของเธอออกมา มันทำให้ร่างกายของเธอแปรเปลี่ยนกลายเป็นสีแดง เธอได้ใช้เวทลอยตัวและส่งยิ้มให้กับเมอร์คิวเลียส และนั่นถือเป็นการกระตุ้นให้เมอร์คิวเลียสโดยที่ไม่ตั้งใจ มันต้องการกำจัดเวโรนิกาในตอนนี้ มวลน้ำหนักมหาศาลได้บดขยี้ผืนดิน และนั่นทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน แผ่นดินที่มันได้เคลื่อนผ่านราวกับจะกรีดร้องออกมา แม้กระทั่งเวโรนิกายังอดที่จะรู้สึกประทับใจไม่ได้ เธอจะต้องเผชิญหน้ากับการทำลายล้างครั้งใหญ่อย่างแน่นอน มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรับมือกับเมอร์คิวเลียส ยิ่งไปกว่านั้น น้ำหนักของมันยังมากกว่าน้ำถึง สิบสาม เท่า และร่างกายของมันประกอบไปด้วยประหลอดที่มากกว่า หนึ่งแสนแกลลอน หรือบางทีมันอาจจะถึง หนึ่งล้านแกลลอน เวโรนิกาได้จ้องมองอย่างใจเย็น ก่อนที่จะบอกให้ทีโอดอร์ใช้เวทมนต์ออกมา
เด็กน้อย จงใช้เวทน้ำแข็งทั้งหมดของเธอซะ แช่แข็งมันเมื่อมันมาถึง หลังจากนั้นปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของฉัน
ไว้ใจได้เลยครับท่านผู้นำ เมอร์คิวเลียสได้ส่งเสียงดังขณะที่มันเริ่มเข้ามาใกล้ ทีโอดอร์ตั้งสมาธิ และรอมันเข้ามาในระยะของเวโรนิกา ที่ หกร้อย เมตร ฝุ่นทรายเริ่มคละคลุ้งจนยากที่จะมองเห็น ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เมตร มันรวดเร็วและยืดหยุ่นกว่าที่เขาคิดเอาไว้ นี่นี่มันจะต้องยากแน่ๆเลย ที่ สามร้อยยี่สิบ เมตร เขาได้วิเคราะห์รูปแบบการเลื้อยของมัน ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ระยะของเขาได้ทับซ้อนกับเมอร์คิวเลียส ในสถานที่เช่นนี้ เขาไม่อาจพลาดได้แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว เวทมนต์ของเขาได้ครอบคลุมรัศมี ห้าสิบ เมตร และเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งร้อย เมตร ร่างกายของเมอร์คิวเลียสอาจจะโค้งงอ แต่มันก็อยู่ในช่วงระยะที่เขาหวังผล เหนือท้องฟ้า ใต้ท้องฟ้า จงระเบิดออกอย่างไม่หยุดยั้ง ยามิว ทีโอดอร์ได้ใช้เวทมนต์น้ำแข็งที่ถูกคิดค้นโดยซิลเวียแอตแลนคัต ละอองเพชรได้กระจายออกมาอย่างรวดเร็ว ในช่วงระยะที่จำกัด พายุสีเงินซึ่งเลวร้ายยิ่งกว่าพายุหิมะ ได้ถาโถมเข้าใส่เมอร์คิวเลียส พลังอำนาจของละอองเพชรมันมากกว่าที่ซิลเวียได้ใช้ก่อนหน้านี้ ผลึกน้ำแข็งได้ลอยอยู่กลางอากาศราวกับพายุหิมะ และพวกมันได้แช่แข็งประหลอดซึ่งมีอุณหภูมิต่ำกว่าน้ำในพริบตาเดียว มันทำให้เมอร์คิวเลียสรู้สึกประหลาดใจกับการโจมตีนี้ เนื่องจากว่ามันคิดว่าเป้าหมายของมันมีเพียงแค่เวโรนิก้าเท่านั้น ไม่น่าแปลกใจเมอร์คิวเลียสพยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นจากกับดักนี้ แต่ทว่ามันก็สายเกินไปแล้ว ร่างกายของมันครึ่งหนึ่งถูกแช่แข็ง มันถูกแช่แข็งจากหัวไปจนถึงหาง ในตอนนี้เมอร์คิวเลียสกลับกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งที่ตั้งอยู่กลางทะเลทราย ส่วนหนึ่งของทีมสืบสวนต่างใช้ช่วงเวลานี้ เพื่อผ่านเมอร์คิวเลียสและรีบเข้าไปยังโบราณสถาน จากนั้นพวกเขาก็ตะโกนบอกทีโอดอร์
ทีโอ ระวังตัวด้วยนะ
โชคดีนะหัวหน้า ผู้นำหอคอยเองก็ระวังด้วยนะครับ มันทำให้ทีโอดอร์อดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้ และจ้องมองไปยังเวโรนิกา มันถือเป็นการโจมตีที่ดี แต่นั่นก็ไร้ค่าเมื่ออยู่ต่อหน้าเมอร์คิวเลียส ทีโอดอร์ซึ่งเคยชินกับสิ่งมีชีวิตจากยุคโบราณกาลมาแล้ว มันทำให้เขาได้แต่ถอนหายใจออกมา เฮ้อ ที่เราทำไปทั้งหมดมันไม่ได้ผล เจ้าสิ่งประดิษฐ์นี้มันเกินเยียวยาจริงๆ ดวงตาของทีโอดอร์ถึงกับต้องเบิกกว้าง เขากำลังมองน้ำแข็งที่เกาะบนตัวของเมอร์คิวเลียสกำลังละลาย หากให้ทีโอดอร์คำนวณจำนวนของพลังเวทที่เขาใช้ไป เขาคิดว่ามันควรจะแช่แข็งได้สักหนึ่งชั่วโมง แต่อย่างไรก็ตาม ความต้านทานของเวทมนต์ของเมอร์คิวเลียสนั้น มันสูงจนน่าจะเหลือเชื่อ ในตอนนี้เขาตรึงมันได้เพียงแค่สามนาทีเท่านั้น ท่านนี่คือการตอบสนองต่อน้ำแข็ง ซึ่งมันก็ควรเป็นจุดอ่อนของน้ำ งั้นธาตุอื่นๆก็คงจะทำอะไรมันไม่ได้ การถ่วงเวลาจนกว่าพาลาจะควบคุมระบบรักษาความปลอดภัยได้ มันถือเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ขณะที่ทีโอดอร์กำลังคิดเช่นนั้น เวโรนิกาก็ได้เปิดฉากโจมตีขึ้น กฎข้อที่หนึ่งของเลดทาวเวอร์ ใครเปิดก่อนถือว่าได้เปรียบ ดาวหางพิฆาตถูกแสดงออกมา เวทมนต์โจมตีขั้นที่เจ็ด ซึ่งเวทมนต์นี้เป็นการรวบรวมของทุกธาตุอย่างเท่าเทียม ดาวหางพิฆาตได้พุ่งใส่เมอร์คิวเลียสที่ถูกแช่แข็งอยู่ มันมีสภาพเป็นของแข็งที่มีความเหนียวผสมอยู่ แต่มันก็สามารถดูดซับแรงกระแทกได้โดยสมบูรณ์ การโจมตีของเวโรนิกาได้ระเบิดร่างกายของมันออกเป็นชิ้นๆ ร่างกายที่ยาวหลายร้อยเมตรได้แตกออก ทีโอดอร์ได้เอ่ยปากขึ้น เออทำไมคุณถึงไม่บอกผมก่อน เขาทำได้เพียงแค่หลบซากของมัน เท่านั้นยังไม่พอ เขาเกือบจะถูกคลื่นกระแทกอัดพุ่งเข้าใส่ตัว อย่างไรก็ตาม เวโรนิกาได้มองตามชิ้นส่วนที่แตกออกของปลอดด้วยท่าทางที่จริงจัง พร้อมกับพูดว่า
พลังที่รุนแรงเช่นนี้กลับไร้ค่า
เวโรนิกาเคยคิดว่าจังหวะการโจมตีก่อนหน้านั้นมันสมบูรณ์แบบ แต่แล้วการกระทำของเธอกลับดูไร้ความหมาย เธอสัมผัสได้ว่าเมอร์คิวเลียสยังมีชีวิตอยู่ และในจังหวะนั้นเอง ชิ้นส่วนที่แตกกระจายออกมา มันก็ขยับเข้ามารวมด้วยกัน และก่อรูปร่างกลายเป็นงูยักษ์อีกครั้ง อย่างไรก็ตาม การคาดการณ์ของพวกเขากลับผิดไป นั่นมันยักษ์อย่างนั้นเหรอ
ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้น
รูปร่างของมันไม่ต่างไปจากมนุษย์ เว้นแต่ความจริงที่ว่าแขนและขาทั้งสองข้างของมันยาวเกินกว่า ห้าสิบ เมตร ทั้งสองต่างรู้สึกเคร่งเครียดเมื่อเห็นเมอร์คิวเลียสเปลี่ยนรูปร่างจากงูกลายเป็นยักษ์ ขณะนั้นเอง สิ่งแปลกประหลาดก็ได้ปรากฏขึ้น จู่ๆดวงตาสีขาวก็ปรากฏขึ้น รูม่านตาของมันก็กลายเป็นสีขาวเช่นกัน ดวงตาที่ประหลาดได้ปรากฏขึ้นบนร่างกายของยักษ์ หากมีเพียงแค่นั้น เวโรนิกาและทีโอดอร์ก็คงไม่รู้สึกแปลกใจเลย แต่ทว่า ปัญหาก็คือจำนวนของดวงตามันปกคลุมไปทั่วทั้งร่างกาย ตั้งแต่หัวจรดเท้า มันทำให้เวโรนิกาถึงกับขมวดคิ้ว และในขณะเดียวกัน หูของทีโอดอร์ก็ได้ยินเสียงบางอย่าง นี่มันพลังของผู้เฝ้าดู ซึ่งมีนามว่าอากอส เขาคือผู้ที่มีดวงตานับร้อย และนี่ไม่ใช่เรื่องไร้สาระเพียงอย่างเดียว แต่เมอร์คิวเลียสมีพลังของเทพเฮอร์มิส แกรู้อะไรบางอย่างเหรอ ความตะกะ แกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ อากอสเป็นชื่อของยักษ์ที่ปรากฏในยุคเก่าแก่ ด้วยดวงตาหลายร้อยดวงที่ปกคลุมไปทั่วทั้งร่างกายของมัน มันจึงกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเฝ้าดู จากนั้นมันก็ได้ถูกสังหารโดยเฮอร์มิส ซึ่งเขากำลังหาอะไรบางอย่างที่อากอสกำลังปกป้องอยู่ ความตะกะได้อธิบายสั้นๆ เกี่ยวกับอากอส และการวิเคราะห์เมอร์คิวเลียส ผู้ที่กำลังเคลื่อนไหว มันอาจจะไม่ใช่พาราแกนัม แต่ความตะกะนั้นมีประสบการณ์มากมายเกี่ยวกับยุคโบราณกาล และได้อธิบายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งมีชีวิตเทียมที่ถูกสร้างขึ้นด้วยพลังของเทพเฮอร์มีส เขาคือเทพแห่งความโชคดี แต่โชคก็ไม่ได้เข้าข้างสำหรับทุกคน เฮอร์มีสมีคาถาวิเศษอันหนึ่ง แต่เขาไม่สามารถใช้มันได้ ไม่งั้นแล้วก็ เขาก็คงจะเป็นเทพเจ้าไปแล้ว จากนั้นความตะกะก็ได้พูดขึ้น ราวกับว่ามันกำลังสนใจ เอาล่ะผู้ชาย เจ้าพยายามคิดถึงวิธีการซะ วิธีการ มัน มันไม่มีอะไรที่ฉันสามารถทำได้เลย หรือว่านี่จะเป็นจุดจบ ไม่ เจ้าลองมองไปข้างหน้าดูสิ ข้างหน้าอย่างนั้นเหรอ มัน มันมีอะไรอยู่ข้างหน้ากัน บ้าเอ้ย ขณะที่ทีโอดอร์กำลังตั้งใจฟังคำอธิบายของความตะกะ ดวงตานับร้อยก็ได้จับจ้องมาที่เขา ดวงตาบนร่างกายของเมอร์คิวเลียสได้เปลี่ยนกลายเป็นสีแดง ทีโอดอร์ไม่รู้เกี่ยวกับคุณสมบัติของมัน แต่เขากลับรู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ ในตอนนี้เขารู้สึกหนาวสั่นไปทั่วถึงไขสันหลัง ขณะที่เขาก้าวกระโดดไปที่ด้านหลัง พร้อมๆกับที่เมอร์คิวเลียสได้ก้าวมาข้างหน้า มันเล็งมาที่เราแล้ว ยักษ์และสองจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่กำลังเผชิญหน้ากันในใจกลางทะเลทราย ตำนานที่จะถูกเล่าขานได้ถูกเขียนขึ้นณที่นี้